สวัสดีครับ โรงเรียน Sarasas Pittaya เล็งเห็นถึงความสำคัญในการดำรงชีวิตของนักเรียนในสังคมปัจจุบัน จึงได้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตและการดำรงชีวิต เพื่อมุ่งให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุขครับ กิจกรรมทักษะสังคมและการดำรงชีวิตประกอบด้วย ทักษะการเล่นโดยอิสระตามกติกา ทักษะการเล่นดนตรี ทักษะการวาดภาพลงสีลงมือ ทักษะกีฬาและการออกกำลังกาย ทักษะชีวิตกลุ่ม ลูกเสือเนตรนารี หรือ Day Camp ทักษะการเข้าใจตนเองและผู้อื่น Multiple Intelligence อุปนิสัย ทักษะการวางแผนการเงิน ทักษะการใช้สื่อโซเชียล ทักษะการจัดการเวลา และทักษะพิเศษสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาครับ ทักษะการเล่นโดยอิสระตามกติกา มุ่งให้นักเรียนเกิดรอยยิ้ม และมีความสุขในการดำรงชีวิต ในระดับชั้นอนุบาล นักเรียนจะได้รับการฝึกกิจกรรมนันทนาการ เพื่อช่วยส่งเสริมให้นักเรียนใช้ความคิด จากการเล่นอิสระ ทั้งกิจกรรมในห้องเรียน และกิจกรรมกลางแจ้งครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษา นักเรียนมีโอกาสใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ตามความสนใจของนักเรียนเช่น การเล่นหมากรุก ซูโดกุ หรือแม้แต่กีฬา e-sport ที่อยู่ในความสนใจของนักเรียนครับ ทักษะการเล่นดนตรี การเล่นดนตรี เป็นหนึ่งในนโยบายหลักของโรงเรียนในเครือสารสาสน์ เพื่อขัดเกลาจิตใจของนักเรียนให้เป็นผู้มีความอ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอ ดังนั้นนักเรียนที่จบในระดับชั้นอนุบาล จะมีความสามารถในการเล่นอะคูเลเล่ นักเรียนที่จบในระดับชั้นประถมศึกษา จะมีความสามารถในการเล่นคีย์บอร์ด และระดับชั้นมัธยมศึกษา นักเรียนสามารถเลือกเครื่องดนตรีได้ตามความสนใจของนักเรียน เรายังมีเวทีในการแสดงความสามารถให้แก่นักเรียน อาทิ Music in the Garden เอส เอส พี ซี เอส อาร์ Christmas Celebration ศรี Sarasas Day หรือแม้แต่งาน Open House ครับ นอกจากนั้น นักเรียนที่จบในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สามารถสอบเข้าเรียนต่อในคณะดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และในปัจจุบันได้รับทุนการศึกษาจากท่านประธานอำนวยการครับ ทักษะการวาดภาพ ลงสี ลงมือ จัดเป็นสุนทรียภาพด้านศิลปะ ที่ขัดเกลาจิตใจนักเรียนให้เกิดสมาธิและปัญญา นักเรียนระดับชั้นอนุบาลจะได้รับการฝึกในด้าน Art and Craft คือการปั้นปะติด ตามจินตนาการ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา นักเรียนจะได้รับการฝึกในการลงเส้นลงสีด้วยการวาดภาพสิบภาพ และระดับชั้นมัธยมศึกษา นักเรียนจะได้รับการฝึกวาดภาพ Perspective Design ตามนโยบายท่านประธานอำนวยการ จนทำให้นักเรียนที่จบม หก สามารถเข้าเรียนต่อคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ในรอบ Portfolio ซึ่งผลงานทั้งหมดจะถูกจัดแสดงไว้ที่ห้อง Art Gallery ของโรงเรียนครับ ทักษะกีฬาและการออกกำลังกาย A sound mind is in a sound body. สุขภาพจิตที่ดีเกิดจากสุขภาพกายที่แข็งแรงดังนั้น In every corner of the school there is a movement. นักเรียนสามารถใช้ทุกๆพื้นที่ของโรงเรียนในการจัดทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือการออกกำลังกายตามที่นักเรียนชื่นชอบ อาทิ การเดิน marching การเต้น line dance การเล่นกีฬาต่างๆ ที่นักเรียนชื่นชอบ ฟุตบอล บาสเกตบอล ปิงปอง ตะกร้อ นอกจากนั้นโรงเรียนยังได้รับรางวัลจากการแข่งขันการว่ายน้ำ ฟุตซอล และการวิ่งมาราธอนอย่างต่อเนื่องครับ ทักษะชีวิตกลุ่ม ลูกเสือเนตรนารีหรือ Day Camp เป็นทักษะชีวิตที่อยู่บนพื้นฐานของ Learn Activities คือ Play กับ Learn เป็นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมฐานต่างๆ จากทักษะที่ หนึ่ง ถึงทักษะที่ สี่ ประกอบด้วย ทักษะด้านดนตรี ทักษะด้านกีฬา ทักษะด้านนันทนาการ และงานศิลปะ สู่การทำกิจกรรมกลุ่ม เป็นโอกาสดีที่นักเรียนจะได้มีโอกาสเรียนรู้ learning by doing คือเป็นผู้คิด ผู้ทำ และก็ผู้แก้ปัญหา โดยมีครูเป็นผู้คอยให้ความช่วยเหลือครับ ทักษะต่อไป เป็นทักษะ การเข้าใจตนเองและผู้อื่น multiple intelligences หรืออุปนิสัย คือทักษะที่ช่วยให้นักเรียนรู้จักตัวตนของตนเอง และรับการสนับสนุนให้นักเรียนพัฒนาความสามารถนั้นไปในทิศทางที่ถูกต้องต่อไป โดยใช้การพูดคุยจากวิทยากรพิเศษคือรุ่นพี่ที่เรียนจบจากโรงเรียน Sarasas Pittaya และประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ รวมกับครูที่ปรึกษาจนเกิดกิจกรรมสายสัมพันธ์พี่สู่น้อง และกิจกรรมจิตอาสาทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนครับ ทักษะการวางแผนการเงิน นักเรียนระดับชั้นอนุบาลจะได้รับการฝึกกิจกรรม เอส เอ็ม Save Money คือการประหยัดหรือการหยอดกระปุก ระดับชั้นประถมศึกษา จะได้รับการฝึกกิจกรรม เอส เอ็ม อี Save Money Earn คือการใช้เงินอย่างคุ้มค่า และในระดับชั้นมัธยมศึกษา นักเรียนจะได้รับการฝึกกิจกรรม Financial Planning คือการลงทุนอย่างคุ้มค่าอย่างไรนั่นเองครับสำหรับทักษะต่อไป ทักษะการใช้สื่อโซเชียลมีเดีย นักเรียนจะได้รับการฝึกในกิจกรรม Sure Share Shine เพื่อนำเสนอข้อมูลต่างๆ เข้าสู่ช่องทางโซเชียลมีเดีย อันประกอบด้วย YouTube วิดีโอคลิป Facebook และ Line Application ครับ โดยมีนักเรียนนำเสนอผลงานผ่านช่อง YouTube ของตนเอง บนพื้นฐานของความแตกต่างที่สร้างสรรค์ครับสำหรับทักษะด้านการจัดการเวลา นักเรียนจะได้รับการฝึกทักษะ ทรี เค ได้แก่ no time no playing and no learning ทำให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียน Sarasas Pittaya ได้เข้าร่วมการแข่งขันดนตรีอะคูสติก และได้รับรางวัลซึ่งเป็นผลจากการจัดการเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมครับ ทักษะพิเศษสำหรับนักเรียนมัธยม เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษามีเวทีในการนำเสนอความสามารถของนักเรียนผ่านทางกิจกรรมพิเศษต่างๆ อาทิ กิจกรรมสีสารศาสตร์ Day Christmas Celebration Science Day หรือแม้แต่งาน Open House ของโรงเรียนครับ ดังนั้นเมื่อนักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาทักษะสังคมและการดำรงชีวิตทั้ง สิบ ทักษะแล้ว จะทำให้นักเรียนมีคุณสมบัติพิเศษแห่งความเป็น แคท ประกอบด้วย Confidence ความมั่นใจ Attitude ทัศนคติในเชิงบวกในการดำรงชีวิต Talent มีความสามารถเฉพาะตัวและ Skillful มีความชำนาญในความสามารถเฉพาะตัวนั้น เป็นบุคคลที่สามารถดำเนินชีวิตในสังคมด้วยรอยยิ้มและมีความสุขต่อไปครับ สุดท้ายนี้จากความร่วมมือของพวกเราคณะครูโรงเรียน Sarasas Pittaya ในหัวใจแห่งการพัฒนาและความรักบนพื้นฐานของคติพจน์ที่ว่า Agere quod agis ทำอะไรทำจริง จะนำพาให้ผู้เรียนมีทักษะสังคมและการดำรงชีวิต เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุขในการดำรงชีวิตต่อไป สวัสดีครับ